สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับ ท่านผู้ชมครับเราจะเป็นอย่างนี้กันอีกกี่ปีกี่ชาติฮะสำหรับในเรื่องของน้ำท่วมแล้วเราก็ไม่กัน หรือยังไงหรือว่าเราก็ต้องเอ่อสิ่งที่ดีที่สุดคือการนำของหน่วยกู้ภัยเอามาใช้กันทุกๆปีอย่างนี้เหรอ แล้วคนที่เก่ง คนที่มีประสิทธิภาพ อยู่ที่ไหนกันทำไมไม่ทำไม่ช่วยกันตั้งแต่เริ่ม มาจนทุกวันนี้เป็นเพราะอย่างไรวันนี้น้ำหลากเข้ามาแล้วแล้ววันนี้กรุงเทพยังบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ depression จะมาวันที่ยี่สิบสองนี้ ต้อง ดูกันด้วยนะฮะสำหรับในส่วนนี้มานั่งคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
น้ำมันก็ร่วนนะฮะหลวงพ่อมันก็เลยทำให้ตัวของรีสอร์ทหลายๆหลายๆที่เนี่ย
กลิ้ง
ก็กลิ้งไปกลิ้งมาเลยนะหลวงพ่อฮะอ่าฮะ
คงจะบาปกรรมที่มนุษย์ไปทำกับป่าไม้ต้นไม้ตัดกันโล่งเตียนแล้วก็มาปลูกรีสอร์ท
อืม
ผลที่สุด ก็เลย ไอ้พวกนั้นคงนึกว่าไอ้นี่มันสอดแทรกมาทำไม
ครับหลวงพ่อ
ก็เลยผลักกลิ้งลงไป
อืมนี่
โอ้ ตอนนี้น้ำน้ำน้ำเนี่ยข่าวทุกวัน ไม่มีช่องไหนไม่พูดเรื่องน้ำเลย
จริงนะหลวงพ่อ
เออ
อืม
น้ำที่เหนือน้ำที่อีสาน ตอนนี้คงจะไล่ลงมาแถวอยุธยาบ้างแล้วนะเพราะอยุธยาก็เริ่มมี
ครับหลวงพ่อ แต่ส่วนใหญ่ในที่ข่าวออกมามันก็มีมีข่าวของนักกู้ภัยทั้งนั้นเลยนะหลวงพ่อ
ใช่ตอนนี้ก็มีคนเสนอนะ
ฮะ
เจ๊อะไรก็ไม่รู้
ครับ
เสนอให้เงินเดือนพวกกู้ภัย เออเพราะว่าอสมยังให้เลย
<laughs> อื
ใช่ไหม
มครับหลวงพ่อ
ไอ้เนี่ยน่าให้นะเนี่ย
จริงครับหลวงพ่อ
เขาลงเสียงลงเอา
อืม
แต่ให้เขาก็จะมีกำลังใจ
ครับหลวงพ่อบางทีเขามาจากกรุงเทพด้วยหลวงพ่อ
ใช่ ของนนท์ตาย
อ๋อ
ทีมที่ไปกู้ภัยของนนท์
ตายเหรอหลวงพ่อ
เสียชีวิต
โอ้ครับครับ
ขากลับมารถ
โอ้โหเห็นไหม
ชนกับต้นไม้
เออแล้วเรียกร้องจากใครอะเนี่ย
ตาย บาดเจ็บด้วย
เออครับหลวงพ่อมันก็น่าเสียดายครับหลวงพ่อนะแต่ขณะเดียวกันนะหลวงพ่อฮะเราจะเป็นอย่างนี้เหรอสำหรับในเรื่องของเราจะหานักกู้ภัยในยามที่น้ำท่วมหรือเราจะหาวิศวกรหา คนที่มีฝีมืออย่างเงี้ยมาช่วยกันป้องกัน
ใช่ ออกแบบออกแผนวางป้องกัน
อืม
ที่วัดเนี่ย กันตีคันกันไว้หมด แต่ว่าไอ้ปีที่มันท่วมห้าสี่เนี่ยคันมันดันเกิดหัก
อื
แต่ตอนนี้เราก็ทำใหม่
ม ครับ
มันคงกว่าเก่า
อ่า
ถ้ามาก็ ถ้าไม่เหลือบาปวาแรงจริงๆไม่มากเท่าห้าสี่นะ เราสู้ได้
ครับหลวงพ่อ
สู้ได้
อืม ผมก็กลัวจังเลยครับหลวงพ่อเพราะว่าเนี่ยน้ำก็เริ่มมาจากทางเหนือแล้วแล้วจะจะเข้ามาแล้วในส่วนของภาคกลาง
ตอนนี้น้ำเหนือ เขากลัวมากกับน้ำฝน
ครับ
กลัวอีกตัวหนึ่งคือน้ำทะเลหนุน
โอ้โห
ถ้าตัวนี้เข้ามาประจบกันเมื่อไหร่ เชื่อว่าสู้ไอ้คำว่าเอาอยู่นี่ คงคิดหนัก
คุณคิดหนักครับ
คงคิดหนัก
ครับ
แต่นี้พูดถึงว่าเออเรื่องนี้ทำให้คิดถึงธรรมะพุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้าเทศเรื่องน้ำท่วมไว้
อุ้ยดีจังเลย
สามข้อ
ครับหลวงพ่อ <laughs>
ข้อแรกทิฏฐิโอคะ ถือทิฏฐิถือลัน ถือความเชื่อถืออะไรของตัวเองเนี่ย
ครับ
ท่วมทับจิตใจ คนบางคนเนี่ย มีทิฏฐิแบบไม่เหมือนใคร
ครับ
มีความเห็นไม่เหมือนใคร แล้วก็ถูกความเห็นของตัวเองเนี่ย ท่วมทับจิตใจ อึดอัด อึดอัดอยู่กับไอ้ความคิดเห็นที่มันวิปริตวิปลาส อย่างพวกที่เขาคิดเห็นอะไรแปลกๆเนี่ย เขาก็อึดอัดของเขา
อืม
แบบของเขา ตัวที่สอง เรียกว่าอวิชชาโอคะ
อวิชชาโอคะนะฮะ
ท่วมทับอึดอัดด้วยคำว่ารู้ผิดจากความเป็นจริง
ครับหลวงพ่อ
ที่เขารู้มานะ่ะมันผิดจากความเป็นจริง
อือฮึ
แต่แล้วเขาก็อึดอัดดิ้นไม่ออก จมอยู่กับ ความรู้ผิด บางคนนี่รู้ผิดแล้วทำให้ติดคุกติดตาราง
โอ้โห
ติดนู่นติดนี่ อวิชชาโอคะ โอคะแปลว่าห่วงน้ำ
ครับ
มนุษย์นี่ถูกอวิชชาท่วมทับ และไม่รู้จักลงซะด้วยนะ
อืม
ไอ้แนวเขาบอกตอนนี้ยุบ ยุบเท่าไหร่ยุบเท่าไหร่น้ำ แต่ ทิฏฐิไม่ค่อยยุบอ่ะ
อืม
อีโก้จัดก็อีโก้จัดอยู่งั้นนะตัวตนจัดอยู่งั้นนะ
ครับหลวงพ่อ
ส่วนอวิชชา ลดลงยากถ้ามนุษย์ไม่มีอวิชชา ความ เข้าใจผิดรู้ผิดมันลดลงได้เมื่อไหร่โอ้มนุษย์สบาย
อืม
อย่างไอ้พวกที่ทำสงครามกันเนี่ย มันเป็นอวิชชานะที่อยากจะล่าเมืองครึ่งอยากจะเอาชนะและพลเมืองตายกันตั้งเยอะแยะ
จริงหลวงพ่อ
นี่คืออวิชชาโอคะ
อืม
แล้วก็ทิฏฐิบวกกันสองตัว ไม่ได้เรื่องเลยตัวนี้
อืม
ทำให้ท่วม ชีวิตมนุษย์ มนุษย์เนี่ยนะตายเพราะน้ำท่วม กับตายเพราะทิฏฐิเนี่ย ที่ทิฏฐิตายตายมากกว่า
ฮะ
ไอ้ทิฏฐิที่มันจะพากันรบกันเนี่ยไม่ยอม
ครับหลวงพ่อ
มีสหประชาชาติมีอะไรต่ออะไร มันไม่ยอม
อืม
จะรบต่อ
อืม
ผลที่สุดตายมากกว่าน้ำท่วม
แน่
หลายเท่า
ครับหลวงพ่อ
ตัวสุดท้ายเรียกว่ากามโอคะ กามนี่ท่วม มันไม่ใช่ท่วมธรรมดานะ ท่วมที่แผ่นดินนี้ท่วมไปยันสวรรค์
โอ้โห
พวกเทวดาที่บนสวรรค์
ครับ
ก็ยังบ้ากาม
อืม
หรือเทวดาที่อยู่วิมานอยู่ตึกสูงๆเนี่ย น้ำไม่น่าจะท่วมถึง
ครับหลวงพ่อ
แต่โอ้ยหึงหวงอะไรต่ออะไรกันอยู่บนตึกสูงๆนี่ นั่นแหละก็เรียกกามะโอคะ
กามโอคะ
มันท่วมตั้งแต่พื้นฐาน ท่วมถึงเวียงวังนู่นท่วมถึง สวรรค์นู่น
ครับหลวงพ่อ
เนี่ย เขาอธิบายกันไว้อย่างเงี้ย ว่าเออพุทธเจ้าก็สอนเรื่องน้ำท่วม
อืม ครับหลวงพ่อฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่าแหม คำสอนพุทธเจ้าไม่ทันสมัย
เนี่ยอย่างเงี้ย
ทันสมัยตลอด
<laughs> เออ
ไอ้น้ำท่วมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไป
ครับหลวงพ่อ
ไม่เกินสามเดือน แต่ถามว่ากาม อวิชชา ทิฏฐิ สามตัวเนี่ย
ฮะ
มันท่วมไม่หยุดเลย
ครับหลวงพ่อ
มันท่วมไม่ไม่ลงอ่ะ
ครับหลวงพ่อฮะ
ไม่ยุบ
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 <laughs> จริงไม่เอ่ย
มีแต่
<laughs> เออ
มีแต่เพิ่มแต่พอง
ฮะ
ขึ้น
ครับหลวงพ่อ
นี่ พุทธเจ้าแสดงธรรม
ฮะ
เรื่องน้ำท่วมไว้
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแหมบางทีนะผมก็เห็นนะอ่าหลายๆจุดหลายๆที่เนี่ยเขาเขาพยายามที่จะทำเขื่อน
ใช่ใช่
เราก็ไปห้ามซะ
ไอ้เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะ
เออ
โอ้โหมันบ้านเมืองมันอยู่ในทะเลนะแต่มันทำเขื่อนสูง
ครับหลวงพ่อ อืม
ไอ้แก่งเสือเต้นเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าอะไรจะจบ
โอ้โหมันไม่จบมา
มันไม่จบ
ไม่จบมาหลวงพ่อ
มันมาวูบหนึ่งตอนที่น้ำท่วม
ครับ
แต่พอหลังจากนั้น เงียบ
อืม อืม
เงียบ
ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกก็คือมีอวิชชาคือมีการที่จะต่อต้านมีการไม่ยอมทำให้ให้ทำ
ใช่ต่อต้าน ใช่ ตอนนี้น้ำท่วมสภา
ขัด ฮะ
น้ำลายท่วมสภา พวกนี้ก็ทิฏฐิถือลั่น ดันทุลัง
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะถอยหน่อยแล้วมั้งลดลงนิดนึง
ครับหลวงพ่อ
นักร้อง
อืม
เมื่อก่อนนี้แหม
รู้ตัวแล้วไง
ใครๆก็อยากจะเป็นนักร้อง เพราะว่าได้ชื่อเสียงได้เดินตอนนี้ชักเริ่มแฉ
<laughs>
ไอ้นักร้องตัวนี้ซื้อก็มาเท่าไหร่ได้เงินใครซื้อเท่าไหร่
อืม
ได้เงินเท่าไหร่ที่ออกมาร้องเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ร้องเพื่อประโยชน์อะไรของใคร
อืม
ข้อมูลได้จริงไหม ตอนนี้เห็น กำลังจะ ออกกฎหมาย
ดีหลวงพ่อ
เล่นนักร้อง
เออ
อะไรก็ยังไม่ทันจะทำงานทำการเลย
จริง
ร้องกันลั่นไปหมด
มันก็ต้องฟ้องร้องกันบ้างอะครับสถานนี้
ใช่ นักร้องเนี่ยธรรมดานะ ถ้าไม่ทำเวทีเสร็จก็ไม่ขึ้นร้อง
มันทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนหลวงพ่อ
ใช่ นี่ยังไม่ทันเขายังไม่ทันจะขึ้นเวทีทำอะไรเลย
อย่างเงี้ย ครับหลวงพ่อ
ร้องซะแล้ว
อืมเนี่ย
แล้วถ้าร้องอย่างนี้นะ ออก
อืม
ร้องแล้วโดนเหมือนท่านเศรษฐาเนี่ย พอโดนร้องเรียนต้องออกแล้วใครมาต่อมาก็ร้องเรียนก็ต้องออก
ครับ ครับคุณพ่อ
แล้วบ้านเมืองจะไปยังไง
นี่ไงอืม
บ้านเมืองไปไม่ได้เลยนะเนี่ย
อืม
สองเดือนสามเดือนออกเนี่ยจะทำมาอะไรกินได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
ตอนนั้นต้อง มีการย้อนสอนกัน
อืม
ใครร้องจริงไม่จริงร้องแล้วมีเหตุผลไหม
แต่ร้องเพื่อสร้างสรรค์เนี่ยร้องให้ไปสร้างเขื่อนอย่างเงี้ยน่าจะน่าจะดีกว่านะหลวงพ่อนะเออ
แต่ว่ามันต้องมีนะร้องเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ขอให้ร้องมันเป็นจังหวะเวลาถูกกาลเทศะจังหวะเวลา
อืม ครับ
ถ้ามันไม่ถูกกาลเทศะจังหวะแหกปากร้องตะพึดตะพือทุกเรื่อง
อืม
มันก็ไม่ไหว
คือเราสร้างโกลาหล
นี่ใช่
อืม
ตอนเรารำคาญเด็กที่มันร้องไม่หยุดอะ ไอ้นี่ไม่หยุดร้องแล้วขวด
<laughs> เออ
ตีบางทีนิ่งอย่างนั้นนะเด็กเด็กบางคนเปี้ยสองเปี้ยนิ่ง
นิ่งแล้วเออครับหลวงพ่ออืม
นิ่งแหละ เออแต่นี้ไอ้ผู้ใหญ่ที่ร้องร้องอยู่เนี่ย
อืม
มันไม่รู้ใครจะไม่เลียวหวดได้
ครับหลวงพ่อ
มันก็ร้องใหญ่ แล้วพอร้องได้ผลนะ
<laughs> ครับหลวงพ่อ
งานสองงานกระเด้งกระดอนหลุดตำแหน่งเก้าอี้ไปตอนนี้มันย่ามใจ
อืมอืม จริงหลวงพ่อ
นั่นหมายมันจะพูดว่า
อืม
รู้ไหมนี่ฝีมือกู เนี่ยอวิชชาโอกะ
<laughs> ครับ จริง
อวิชชาโอกะ
อืม คืองานไม่จบนะหลวงพ่อครับสำหรับไอ้ส่วนที่ว่าถ้าน้ำมันไปแล้วเนี่ยงานไม่จบแล้วหลวงพ่อจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ยตอนนี้หนักนะ แม่ที่แรกเราไม่รู้นะ ว่าน้ำท่วมเนี่ยไม่ได้บอกว่าตายกี่ศพนะ
ฮะ
แต่ดันมาเจอตอนไหน ตอนกุยเลนออก ศพ
อืม
ออกมาเลย มี
กี่
มีที่ตกใจเยอะไอ้แมคโครน่ะเขาไปตัก
กี่ ครับหลวงพ่อ
คันกั้นน้ำ
ฮะ
บังเอิญ มีโลงศพเขาเรียกโลงศพที่ มีแอร์ติดอะ ศพเย็นอะ
อ๋อศพเย็น
เออ
ครับ
ปรากฏโกยมาติดโลงขึ้นมา
เอา
ไปดูอ้าวข้างในมีศพด้วย
เอา
ไอ้คนตัก
โอ้
ใจหายใจคว่ำ
<laughs>
เออ ตอนไม่รู้ว่าหลุดมาจากวัดไหน
ครับหลวงพ่อ
เพราะวัดก็จม
อืมอืม
อาจจะตั้งไว้บนศาลา
อ้าวแล้วญาติยังไงล่ะเนี่ย
พอน้ำมาก็ไปญาติก็ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
<laughs> โอ้
เออ
จะตามยังไงล่ะศพอย่างนี้อันนี้อันนี้คือเจอแต่ส่วนไม่เจอก็เยอะ
แน่นะ เจอ ใช่
คุณว่าหลวงพ่อ
ไปอยู่ไปอยู่เลนทับเนี่ยเยอะ
นี่ไง
แล้วไปขุดขุด
อืมอืมอืม
แม่แต่ศพ มอเตอร์ไซค์ซากมอเตอร์ไซค์
เนี่ย
ซากรถเก๋งจม โอ้เป็นที่เขาเรียกอะไร
มันน่า
ลานจอดรถน่ะ
ครับหลวงพ่อ
มัน มองไม่เห็นเลยนะ
จริง
เป็นลาน
ครับอ่า
แต่ไม่เห็นรถแต่พอขุดไป รถจมบาน
น้ำท่วมรถหมดเลยแล้วหลวงพ่อ
ใช่เสียหายมาก
แล้วกลับไปที่วัดครับหลวงพ่อหลวงพ่อป้องกันอะไรยังไงสำหรับในการเนี่ยอุทกภัยครั้งนี้ครับหลวงพ่อ
เราเนี่ยนะ มันทำคันไว้หมดแหละ
อืม
กำแพง ถ้ามันเลยกำแพงข้ามกำแพง
ครับ
ก็เป็นอันว่า จบ
อืม
แต่ เราเนี่ย เราคิดว่าน้ำนี่มันมาเดี๋ยวมันก็ไปเนี่ย แล้วเราไม่เก็บไม่กักกันไว้เลยเนี่ย เอามาเป็นห่วงทั้งสองแถบแถบมันท่วมเข้ามา
อืม
ต้นไม้ตาย แถบ ไม่ได้เก็บน้ำไว้ น้ำต้นไม้ไม่พอตายอีก
อ้าว
นั้นเราก็ต้องทำให้มัน สองแบบอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
กันน้ำไม่ให้ท่วม กันน้ำไม่ให้ขาด
น่ะ
ตักไว้เก็บไว้ตวงไว้ ตอนนี้ดูสิ ขนขวดกันมาเอามาไปบิณฑบาตตอนเนี้ย บอกเด็กเห็นขวดข้างทางให้เก็บให้เก็บให้เก็บวันหนึ่งก็ได้กระสอบกว่า บางวันได้สี่กระสอบก็มี
โอ้ ครับหลวงพ่อ
ไปเจอไอ้ที่มันมารวมกันเยอะๆ
หลวงพ่อไปไว้ที่ไหนอะไรยังไงน้ำที่
โอ้
ตักใส่ขวดเนี่ย
ตอนนี้มีถังลูกขนาดนี้สีเขียวๆเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
มันมีรูอยู่เราไม่ใช้รูเราก็ต้องเอาไอ้นี่เขาเรียก เหมือนสกอตเทปไหมนะแต่ยังใหญ่เหนียว
ครับหลวงพ่อ
แปะ น้ำไม่ออกเลย
อืม
ก็ใส่ใส่ใส่ตรงนี้ไปซ่อนไว้ตามกำแพง
ฮะครับ
ตรงไหนที่มีกำแพงแล้วก็คนไม่ได้ไปเดินเนี่ยเราก็ตั้ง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  เรียงไว้
อันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวต่อไปว่าจะกำลังคิดอะ ไม้ไม้ไผ่ใช้ไม้อะไรทำเป็นซี่ๆแล้วก็ทำฟางสักขนาดนี้ใส่ขวดได้ห้าขวด
ฮะ
ก็ทำเป็นชั้น ขึ้นไปชั้นขึ้นไปแล้วก็เอาขวดน้ำไปใส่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  พอถึงฤดูแล้งเนี่ย ก็ไประบายเอาออกมา ตอนนี้ต้องทำแหละ
ทำแล้วหลวงพ่อ
เพราะว่า เราหาที่ตั้งไม่ถ้าตั้ง วางพืชไปเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
มันก็เต็มไปหมด
จริง
แต่ซ้อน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  นั้นขอฝากญาติโยมที่ฟังรายการ
อืม
ยังไงนะถ้ามาวัดสวนแก้ว ช่วยเอาขวดมาให้หน่อย ขวดน้ำเปล่าๆเนี่ยแล้วไปทิ้งลอยกระป๋องตะป๋องในคงในคลองแลไม่สวยเลย เอามาให้วัดวัดจะกรอกน้ำไว้กรอกน้ำไว้ และเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยนักเรียนจะมา
ครับหลวงพ่อ
ตุลาเทอมเล็กเนี่ย เขาจะมากันเป็นร้อยๆคน
อืม
ทำอะไรเด็กๆก็ให้มันกรอกน้ำนั่งในร่มเล่นมั่งกรอกมั่ง
เอาเป็นฮะ
อย่างน้อยก็ได้เก็บน้ำไว้
ใช้ประโยชน์
ไปอยู่
อ่าฮะครับหลวงพ่อ
ตอนเนี้ย ถ้าใครเดินไปดูตรงนี้จะเห็นว่า
อืม
ไอ้ถังมั่งอะไรมั่งขวดมั่งใส่น้ำไว้เนี่ยสามารถลดได้ประมาณสามเดือน
นี่ไงผมจะถามนี่ไง
สามเดือนเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ไม่ขาดน้ำแน่นอน
พอดีกับที่น้ำมาพอดี
ใช่ พอสามเดือนหมดฝนก็เริ่มมาอีก
มาอีก
ก็ได้อีก
อืมแต่มันต้องกักใช้ขวดเยอะพอสมควรนะหลวงพ่อ
โอ้ยต้องเป็นล้านขวด
โอ้ยเหรอ
ต้องเป็นล้านล้าน
อ่าฮะครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มคิดได้ใหม่
ฮะ
ใช้ถุงพลาสติก
อืม
ไอ้ถุงที่เขาใส่ลูกปลาเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
มันเหนียว
อืม
อัด ออกซิเจนเข้าไปตึ้งแข็งปึ้งเลยนะแต่มันก็ไม่แตก มันเหมือนลูกโป่งที่ เหนียวแน่นมากผลที่สุดเราก็กรอกไว้กรอกไว้กรอกไว้
ครับ
กอกไปจนกระทั่ง ตอนนี้พื้นที่ <laughs> มองไปทางไหนจะเห็นแต่ขวดน้ำ
ครับหลวงพ่อ
เห็นถุงน้ำ
บางคนนะเนี่ยในในเพจในคอมเมนต์ในนี้ก็มีคนคนหัวเราะแต่จริงๆเห็นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีคนเอาตามแบบของหลวงพ่อเยอะเลย
เริ่มแล้วเริ่มมีเริ่มมี เริ่มมีแล้ว
ฮะ
เพราะว่าสังเกตดูตามหน้าบ้านเนี่ย
ฮะ
เขาก็จะวางวางเรียงข้างกำแพง บ้านเขา
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ก็มารดน้ำตอนไม่ต้องใช้น้ำประปา
อืม
สิ้นเปลืองน้ำประปา
ครับหลวงพ่อฮะ
ถ้าเรื่องน้ำนี่นะ เราไม่มีสมองป้องกันและเก็บกัก เก็บกักก็ไม่มีความคิด ป้องกันก็ไม่มีความคิด เราจะต้องเจอวิกฤตเรื่องพันนี้ไปตลอดชาติ
อืม
แล้วก็จะเสียหาย คราวนี้เนี่ยคราวนี้ก็เสียหาย
เสียนี่หลวงพ่อ
ใกล้เคียงกับไอ้โควิดอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
โอ้ประเทศไทยเราเนี่ยโอกาสมีเรื่องสูญเสียนี่มัน
ฮะ
มันเยอะ ภัยพิบัติ มาเยอะ
อืม และอุทกภัยมาครั้งหนึ่งเนี่ยจำนวนเม็ดเงินก็มหาศาลนะหลวงพ่อ
โอ้ ทุ่มไปไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
ใช่ครับหลวงพ่อฮะแม้แต่นายกเองท่านนายกเองบอกเลยลั่นเลยเวทีเลยว่าฉันไม่เอาเงินเดือน <laughs> อะไรอย่างนั้นแต่หลวงพ่อ
เออ ปีวันวันช่วงเนี้ย ช่วงนี้คนที่ดังที่สุดคืออาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัย
โกสิพิพัฒน์
ครับหลวงพ่อ
กำเงินมาห้าแสนนะ เจอแจกพวก ที่ช่วยเรื่องน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เจอพวกหน่วยกู้ภัย แจก ห้าแสน
ห้าแสนอื
แกพูด
ม ครับ
ติดตลกหน่อย ก็คนมันรวย <laughs> ก็คนมันรวย
<laughs> ครับหลวงพ่อฮะ
ก็ต้องแจก
ครับแม่ผมก็กลัวจังนะหลวงพ่อนะว่าเดี๋ยวพอน้ำไปเปิดเสร็จปุ๊บอ้าวแล้วมันก็จบ
มันนี่มันมันแย่เลยนะไอ้พอน้ำไปเนี่ยดินเคนนะ
ฮะ
มันแห้งแล้วยิ่งแห้งยิ่งตักยาก
ครับหลวงพ่อ
แล้วเห็นไหมเกิดอะไรมา ไอ้น้ำประปาก็ดันไม่ไหล
อืม ไม่ไหลจริงๆหลวงพ่อ
จะเอาน้ำไปฉีด
อืม
มันต้องฉีดไล่ดิน ฉีดไม่พอน้ำมันปิ๊บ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 
น้ำไม่ไหล
ที่จริงพอไม่ฝาดฝาดมาน้ำฉีดฝาด มันไม่ ไม่ยากเท่าไหร่แต่ข่าวนี้เนี่ยมันดันสูงเป็นเมตรน่ะ
ครับ โอ้โหมากองรวมกัน
ดินในบ้านน่ะ กองรวมกัน
ครับหลวงพ่อ
พอขุดไปกินมาอ้าวญาตินอนตายอยู่ตรงนี้เอง
โอ้ยตายแล้ว
หาไม่เจอ
โอ้โหเออ
นี่
อืมครับหลวงพ่อฮะ
มันมันข่าวนี้นะ
อืม
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
ไอ้น้ำไปแล้วเลนไม่ไปเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่มีน้ำจะฉีดไล่เลนอีก ดูสิ ดูความเผลอเลอความประมาทของพวกเรา เราน่าจะมีอะไร ไอ้ปูนเนี่ยนะ มันไม่ได้ยากไม่ได้แพงมากเลย
ฮะ
ควรจะทำบ่อน้ำ ไว้ข้างๆบ้านหลังบ้าน ในเนินที่สูงหน่อยก็ได้ แล้วก็เก็บน้ำไว้
ครับหลวงพ่อ
เวลาเกิด ฝนไปแล้ว เลนบานเลย
อืม
ก็จะได้เอาไอ้นี่ไปฉีดไปล้าง
จริงหลวงพ่อ
นี่ไม่มีเลยไม่มีเลย
อืมไม่มีเลย
น้ำไปแต่เลนไม่ไป
ครับหลวงพ่อ
ไม่ลดไปตามน้ำ
อืม
ถ้ามันไปด้วยกับน้ำก็ดี
ครับหลวงพ่อ
มันไม่กลิ้งไม่ไหลเลยนอนนิ่งเลย
เพราะว่าผมกลัวไม่ใช่อะไรยังไงหรอกหลวงพ่อเพราะว่าพอน้ำมันไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่ สิ่งที่ขึ้นราคาเนี่ยที่ไม่ควรขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอย่างเช่นผลไม้อย่างเงี้ยหลวงพ่อ
ใช่เยอะ
อ๋อ
ก็มันตายไปแล้ว
<laughs> อย่างนี้ไง
ผักเพิกแพงหมด
ผัก แพงขึ้นมาอย่างเงี้ยหลวงพ่อนี่คือผลพลอยได้หลังจากที่น้ำท่วมไปแล้วแล้วหลวงพ่อล่ะฮะตอนนี้ก็คือว่า
ผักแพงหมด ตอนนี้ของเราฟุกวัดนี้นะ
ก็
มันเป็นจังหวะอาตมาคาดไม่ถึงนะ
ครับ
ตอนนั้นได้ยินอยู่แต่ว่าไม่ ไม่เชื่อมั่นเหมือนวันนี้
ครับหลวงพ่อ
ที่เขาบอกว่าเกษตรแปลงใหญ่ อาหารโลก
ฮะ
ครัวของโลก ตอนนั้นมันมองไม่เห็นชัด มันยังพลาบล่าเลืองลาง แต่ตอนนี้ชัดเลย
อืม
การเกษตรกลายเป็นตัวเงินตัวทอง
โอ้โห
กลายเป็นตัวเงินตัวทองเลย ผักไม่เท่าไหร่แม้ตอนนี้ผักบุ้งมันเยอะและผักบุ้งที่นี่มีสามสี่ชิ้นยอดแดง ยอดแดงนี่เขาบอกบำรุงสายตาดี
ครับหลวงพ่อ
เขียวเส้นเล็ก เขียวเส้นเล็ก กับ ปล้องอ้อยใหญ่มันมีสี่สี่ห้าสายพันธุ์นะ
เอ้าเหรอผมไม่รู้ว่ามีแค่สองสองสายพันธุ์
ผักบุ้งเนี่ย โอ้ย มีสี่ห้าสายพันธุ์
เหรอ
แต่ธรรมชาติเนี่ยเขาจะยอดแดง
อ๋อ
ธรรมชาติยอดแดงนะเป็นสมุนไพรบำรุงสายตาดีกว่าอย่างอื่นหมด
อ๋อวิตามินเอ
ใช่
ใช่ไหมหลวงพ่ออ๋อเอ้าหลวงหลวงพ่อปลูกเองหรือว่ายังไง
ไม่ไอ้ไอ้ขึ้นถ้าเองโดยธรรมชาติ
เอ้าเหรอ
มันขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้าเป็นผักบุ้งจีนอ่ะ
อ่าผักบุ้งจีน
ไอ้นี่ต้องปลูก
อ
ต้องปลูกเป็นแปลงๆไปเลย
ืม อ่าครับหลวงพ่อ
แล้วก็ขึ้นตอนนั้นก็ไปถอน
ไอ้ผักบุ้งของของหลวงพ่อเนี่ยคือเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ไง
มีไอ้ที่เป็นอย่างแดงเนี่ยจะเส้นเล็กแต่ยาว
ยาว
ยาวแค่แค่นี้
อ๋อครับหลวงพ่อฮะ
ทำส้มตำอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดเลย
ที่สุดกรอบ
<laughs> เอา
ส้มตำ
เดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องผักบุ้งกันต่อครับหลวงพ่อครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับนะครับหลวงพ่อกราบนมัสการครับ
เจริญพร
อ่ายังไงไงก็เตรียมกันหน่อยนะสำหรับเรื่องของน้ำท่วมไม่ใช่ว่าน้ำเข้าไปแล้วแต่ว่าหน้าที่ของคนต้องยังอยู่นะฮะสำหรับในส่วนนี้เราช่วยกันป้องกันไม่ให้ในปีต่อไปมันจะท่วมและกลับมา
ฝากแถมท้ายอีกนิดนึง
ได้ครับหลวงพ่อครับ
อามาแหมบางทีเราเอาแต่มาม่าเอาแต่ของให้ จอบไม่ได้ให้ เห็นไหมเขากุยเลนอ่ะด้วยมืออ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับครับหลวงพ่อ
กูไปเจออะไรตายเสี้ยนเจออะไรก็ก็จะลำบาก
เครื่องมือเขาหายหมดไง
ใช่เครื่องมือไปหมด
อ่าไปหมดแล้วไง
ตอนนี้พวกที่เอาของไปบริจาคเนี่ย
ฮะ
ไม่เอาชอบเอาพวกไปให้บ้าง
ครับครับ
ยังไงก็ใครที่ตามหลังไปนะ ก็อย่าลืมเอาจอบเอาพลั่ว แซะดินแซะเลน ให้ไปบ้าง
ครับหลวงพ่อ
เขาจะได้ต่อแขนต่อขาเขาให้เขาได้จัดการกับบ้านกับช่องก็ให้สะอาดได้
ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อไปแล้วท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ